ไปก็ไปอยู่เนาะที่ว่าอย่าง โอ้ลองใจ
เดินมาเลยค่ะ ถ้าจะเข้าไป
ลึกมากเนาะฝัง
คุณเจอเมื่อไหร่ครับพี่
เมื่อปี61ครับ
อ๋อปี61ใช่ไหมครับ
วันพฤหัสบดีที่5แรม5ค่ำเดือน5ปี61
นี่ขนาดที่
วันพฤหัสบดี
ที่5
ที่ 5แรม 5ค่ำ
ที่ 5
แรม5ค่ำ
เดือน5
เดือน5โอ้เป็นนิมิตหมายของเลข5เลย
เจอเมื่อวัน พฤหัสบดีที่5แรม5ค่ำเดือน5ปี61ครับ
อันนี้ไม่ทราบว่าเจอยังไงครับพี่เจอตรงไหน
ก็เจอข้างบ้านครับตะวันออกบ้านข้างบ้านครับ ขุดไปประมาณศอกหนึ่งก็เจอครับ ไหคู่กันครับเป็นคู่กัน
จุดประสงค์ขุดพี่
มันเป็นรูขนาดนี้เนาะลึกลงไป
ครับ
ก็สงสัยเลยเอาเลยขุดดู ก็เจอครับ
มองไปเหมือนรู
มันมารูแบบทำงูทำอะไรทำนองนั้นครับ ก็สงสัยเลยขุดดูเลยเจอทีแรกก็นึกว่าเป็นไหเหล้า แต่ไปมามันจะมีลายแปลกๆเนาะก็
ครับ
มันสองอัน สองไหเลย มันไม่ใช่ไหเหล้าแล้วมันเป็นของโบราณ
ครับ
แต่แล้วบ่มีเทียน
มันเก่ามากเกิน แล้วหัก
ไอ้ที่มันเป็นไม้พยุง ของปู่
ที่อายุเท่าไหร่เลย
56ครับ
56รอบหนึ่งโอ้10 ปี
เข้าไปก่อนในคน กี่ มาตั้งอันนี้บางมาเป็นจาก
โลกลาภโชคลาภแต่ไปกัจนา
ไม่ได้มาลบหลู่
มานลบลีกีถ้า ยังทำรถโชคลาภโอ้ยคนเจ้า ตอนนี้โควิดกับคนเจ้าไปกำลังลำบากโอ้ยคนลบเจ้าลอตเตอรี่ละ
มันได้แต่ลูกนี่น้ำอมน้ำหอมลูกอะ
เอง
ระวังเย็นเลย
จับเตีย
เยตามยิงปรับบันมัน
เออ
สมตู้สมเข้ามาเจ้าแม่บรี
ลบหลู่มาคอยโชคขอลาภ ลูกยานาก็เอาโชคอะไร
ปันตาทาเธอโอ้ยละอ่อนอย่างนะโอ้ยกินเอาละอ่อนนะ เรียก
ฉันนี่ก็โควิดมัวมัวเตี้ยวตู้เตี้ยวแย่คนเจ้ารอซีกราวนะบึงแม่บอลี่ในเกรงบานเราลอตเตอรี่ละน้องแม่น่ะมันเตอ
โอ้ยโอ้ยประมุยตูเลยเจ๋งๆนะก็ติดแอร์โอ้ยเลย
บาปเตอได้บาสาธุ
โน้ นำความ เรียกเปิดเลยแบบ
ก็จะนำความเยอะ
จะจริง
วันนี้
ที่คนครับ
ครับไทย
โอเค
นะ ตุ๊กแกร้อง
ดูคักเลย เจ้ามัน
นี่
บ้านหอมโคตรลายจะเต้
นี่มาเมื่อเลย นี่นี่นี่หรือว่า
แป๊บนึงเอาไม้พูดไม้พูดไม้เดี๋ยว
นี่นี่มาเมื่อเล็ก
เยอะเยอะกล้องไทยตัว
นี
นี่
่
กล้องไทยตัว
นี่นี่
ก็
นี่
เยอะเยอะกล้อง
เลขสามมาดิ มาดิ
ป้าเห็นเลขอะไรครับตอนนี้
ว่าทีแรกว่าเลขห้าไปมาเลขสามนั่น
เอานี้37ครับ
อันนี้38นี่
เนาะ
นี่38นี่
เห็นไหมครับนี่ครับ
ผมเห็นแต่เลข7
ในบางคนลุก
ฮะ
เดี๋ยวพูดใหม่ว่าขนลุก
คนหัวลุก
จ้ะคนหัวลุกเลย
คนหัวลุก
พูดจริงๆเลยเนี่ย
เปิดบนน้องอูเมีย
ยายพูดนี่มันคนลุกจริง
รู้แซ่
แม่บอกออกเลย
รู้รู้นะจอย
คือเก่าแล้วนะแม่
อะไรนะ
เออ
ที่แม่รูปไปหรอ
แม่โอ้ยสา
วิดีโอไปหรอ
ธุแม่
ตรงนั้นคุณสมควรเปรยปรางเข้ามาได้ทั้งบนทั้งล่าง
เตียจ้าลูกเอ้ย ที่คนเจ้ามันบันมาในหมด3 8โอ้ น่ะในบอกให้ทุนนี้เลยเลขสามเจ๊งเลยนี่ นั่นให้
ไม่ต้องไปอุ้มหรอก
มัน
เห็นไหมอ่ะ
นี่คักเลยเนาะ
คนลุก
ตอนนี้นะคะท่านมา
อ่า
เพื่อเนี่ยนี่เพื่อ
แล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดแล้วก็ในหมู่บ้านค่ะ เพราะว่ามือเราจะใหญ่ จะมองไม่เห็น
ไป อันนี้ตัวเดียว เอาทูบมาบ่เห็นสักบัดนี้ มันเข้าให้ ไม่เอาภาษาแปลก
นี่บ้านตรงป่ายางเขามาขอถูกทั้งล่างทั้งบน นี่บ้านหลัง
นี่เวลาเอากล้องออกเห็นเลย
ป่ายาง งวด
เลขสาม
นานแล้วหลายงวด
เวลาใส่กล้อง
ทีมงานเขาได้เกือบล้าน
ใส่กล้องมั้ง
นานๆปัดเลยกล่อง
ถูกทั้งบนทั้งล่างถูกกับไอ้ให้ใหญ่
โอเคเลย
ได้
โอ้
900,000กว่า
เห็นเลข8นะคะมุมไหนคะชี้หน่อยค่ะ
นี่ นี่
เดี๋ยวช้าๆที่
ได้
เทใส่มือใหม่ช้าๆใจเย็น
เขาถูกกันหมดเลยครับ นี่ก็ได้
นะฮะ ตอนนี้เรามาดูตุ๊กตาใหม่คนที่
คนที่เขา
คนที่ก็ถูกนะครับ คุณพี่พลบเอามาโชว์แล้วนะครับ ถูกเท่าไหร่ครับตัวนี้
แล้ว ถูกสี่งวดซ้อน
ถูกสีงวดซ้อนนะครับ
สูง57ใช่ไหมครับ
ยังไงก็ยังกูยังเห็น 74อยู่
57 นะครับ
ในแม่คน
อันนี้สูงใบแรกสูง57นะครับเดียวกันเลยครับ สูง75ครับใบที่สอง กลับกันเนาะครับ
ครับ
ใบแรก57มันเป็นเพราะความบังเอิญหรือเป็น ปาฏิหาริย์
57กับ75นะครับ
15 ครับ อันนี้เป็น อะไรที่เรามองไม่เห็นก็ เรา ไม่เชื่อก็เราอย่าลบหลู่ครับตอนนี้เป็นเรื่องที่
ลืมเลยครูลืม
และวันสุดท้ายที่จะเสร็จพื้นที่ปรับปรุงตรงนี้ ผมได้นำ พี่น้องของเรา เดี๋ยวจานดังก็จะได้
เฮ้ย ก็นั่น
หรือว่าไว้สมสมาธิ
ถูก
นี่ก็วะ
ถูก
นี่ก็
นะ เข้ามาจะติด ลบลูมาคอยโชคขอลาภ บอกอย่างนั้นก็เอาโชคอะไร
ប៉ុន្តែថាធ្វើឲ្យល្អល្អអញ្ចឹងណាឲ្យ គេនៅ ល្អល្អណា។
เราเด็กเลย